ฝนตกจ้ะพี่น้องสบายดีเด้อ บ่าวเป้ว่าสิตื้นลง บ่าวเป้ว่าสิลงไปมัดก้าพี่น้องเฮ้ยฝนตกแห้งแห้งเจกลงมาเจกลงมา ผู้นี้แห้งพี่น้องเอ้ยบ้านแม่ลูกอ่อนเพิ่นหนาวแห้งขนาด เอาชมเอาชมเอา โอ้ยหอมเด้ทางลุม <laughs> ตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ตกลงมาฝนตกลงมา
ตายด้วย
ฝนตกแห้งกระดอพี่น้องเอ้ย เช่นอะไรนี่สิลงไปมัดก้าดีๆฝนพอตกลงมาบาดนี้ ตาพี่น้องเอ้ยฝนตกกำปี้อยู่ เนาะ เป๊ะเมิดเห่า ฝนสาวตกแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้บ่าวเป้ก็สิไปหามัดก้ามัดบุ้งแล้วก็ กลับบ้านนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฝนอยู่ตกเขตแต่แอกก็ห้องอะพี่น้องค่ำแรงมาแล้วก็ได้ เสียงเขตอีโมเสียงเขตแต่แอกห้อง มาเด้อมาเด้อ ข้ามได้ข้ามได้ ไปหามัดก้าเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ให้น้องเพิ่น ลก บ่าวเป้สิมัดก้าไม่มีคนมัดก้าเด้อพี่น้อง ป้าเบิ่งพี่น้อง ฝนตกแป๊บเดียวน้ำก็ได้หลายเติบ ได้หลายเติบอยู่เด้อ มื้อเช้านี้เห็นแต่ห้องขี้ไทยพี่น้อง ได้แต่แถวห้องขี้ไทย มันนี่ฝนตกน้ำก็ได้หลายเติบเพิ่มขึ้นหลายเติบ พอดีละ ได้ไทยคาดไว้แล้วก็ จักสิหากรรมกรถ้าได้พี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ดำให้ดำนาเองหมดแหละ นี่แหละพี่น้องก็ที่ลกมื้อเช้านี่บ่ทันได้มัดจักเม็ดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งพู <laughs> อ่ะอันนี้เป็น กองก้าบัฟเฟ่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่นี่ สอดผู้ ยาวเลยสอดปูนปูพี่น้องเอ้ย อันนี้ของน้องนุชพี่น้องนี่นะ ของน้องนุชแล้วก็ต่อมาของบัฟเฟ่อีกนี่พี่น้อง ของบัฟเฟ่ยาวเลยพู ยาว ปูนปู แล้วก็อยู่พุ่นอี อยู่พุ่นของน้องน้องนุ่นกับน้องดอนพี่น้องอันนี้ก็ ของน้องนุ่นอะไรของน้องนุ่นอะนะของน้องดอน ของน้องนุชอะนะอันนั้นร้านพอดีอะนะ ลูกก้ามือเดียวจนสิเข้าหดครึ่งพุ่นละพี่น้องเอ้ย ก้าสิพอหนาอีบ่หนาตรงนี้พี่น้องเอ้ยอุกอังทางใจเด้ จะได้กล้าพอหนาอยู่บ่ แต่ละปีลกเบิดซำนี้นะได้หลายเติบเด้ นี่ของน้องดอนพี่น้องเอ้ยน้องดอนกับเพิ่นก็ลกได้หลายหลายพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อพาวพาว ใกล้สิข้ามแล้วเด้อนี่ เพิ่นพากันมาแล้วพี่น้องน้องๆช่วยกันได้ บ่าวเป้ก็เป็นผู้พาเฮ็ด พาทำเด้อพี่น้องเด้อเป็นผู้พานำหน้าพาเฮ็ด <laughs> มันหนาวแห้งมันสิ้นโกโพ <laughs> ย่อกันแล้วเอ้า <laughs> จะหลงก็ย่อกันอยู่นี่ <laughs> ไอ้สิ้นโกโพเขาเห็นคนเป็นบ้า <laughs> พี่น้องเอ้ยขณะนี้เราบ่เป้ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าโมโนคันกับน้องกับนู่น ฮะ มันไปเอาอยู่บ้าน เบิ้งพ่อข้าวดาวเขามีจะหลง เขาว่าพ้นตกแห่งนะกะ <laughs> ประหลาดจนได้ชมนะ ขนาดกับปาดินมาใจเด้อเขาเอาแล้วพระราชดีกันชอบเมืองพระราชเพิ่ง
เขาเป็นเพลงมาแล้ว
แม่นพ่อ ไทยคาดได้ไทยคาดได้แล้วก็หากรรมกรมา
โอ้ยแม่จ้อดำอีก
โอ้ย เมื่อยแล้วพี่น้องเนาะ เอ็ดนาทรงนั่งกันจนวันแล้วตั้งแต่เกิดไม่เคยจ้างพี่เลยจักเธอพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่เลยจะหามงานรับจ้างมาเด้อทางพี่บาเป้สิจ้างเด้อพี่น้อง
เอาไม่กุก
จ้างคุณ จ้างคุณมานะละเอาคุณอยู่นาทมบุญพ่อ สาวห้าโคนผู้ป้า
ไปเอา
ขยันจ้อยนะ
เออ
ขยันบักจ้อยไปเอาคนจนเต็มพี่น้องเอ้ย นากกตาลนะที่บาเป้ผ่านเข้ามาบ้านตอนแวะกินมักตาลนะ อยู่นั่นนะคนจนเต็ม
หน้าเอาไว้ที่เชื่อไอ้แหละ
<laughs>
เตตู
จะเย็ดโดบ
เอ็ดเข้ามัดตู อะไรน้ำตุ่มเก่า
เต็มตอนน่ะฝนตกแหงเติบปะกันเลย จากจากตอนแรกนี่ก็มันตกอีมดคืนบื้อนี่ป้า น้ำแห้งลาพี่น้องเอ้ยแห้งดีและไทยคาดไว้แล้วก็ ดำย่างเดียว
บ่อยู่เดงลงมา
พอดีลงมาเลย
บ่อยู่เดงลงมา
ถ้าจะอยู่ผู้เดียวมาอ่ะลงมาลงมา ซุปแล้วพี่เหลือมัดก้า
เจ้า
อืม เบิ้งมัดก้าคนนี้พี่แต่พี่ หยาวเย็ดเลยปุ๊
กองก้าเจ้ามีแมนมัดก้าเจ้า
ปุ๊ พี่น้องเอ้ยโค้งเลย ปุ๊ปุ๊ ลุกแต่เช้านี่แต่พุ่นมาพี่ มาจอดอยู่แต่พี่ ก้าก็งามพอสมควรเด้อพี่น้องเด้อ แต่ในเลยคือว่าลูกบ่มลงซองบอนพี่น้องแต่ในเติร์ดบอนนี่ กับยูพู ยูพู แปนอยู่บอนนี่ เวลาว่านก้าบ่มันบ่ออกพี่น้องยันก้ามันมีเชิง คือมีมาไว้อยู่พี่ม้อยพี่มาไว้อยู่พี่ กระตาล ก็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  เอ็งเข้าไปละ ลกดีลกลกลก
ตั้งตั้งตั้ง
ตั้งบุคคลจะนั่งโต๊ะก้ามัดพระ
ตั้งตั้ง
โต๊ะก็ได้เลยพี่น้องมันนี้บ๊อบบี้สิมัดก้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่จักใหม่ๆเลยพ่อเพิ่นจักว่ากันนี่ สบายดีพี่น้องอีกรอบเด้อจ้าพี่น้อง มัดก้าจนว่าสิคำมืดตื้อตาพี่น้องเอ้ยเครียดแต่แอกห้องแหละ ก้าก็เต้เต้พี่น้องเอ้ย ลกก้า เบิดมือพี่น้องมือหูว่ะ
นับไปตึ้ง
จักจะได้จักมาดให้เหลือนุ่นไปเถอะละ นุ่นมานับก้าเออป้าลุงบ้างแม่ ได้จักร้อยได้จักสิบ กล้าเต้พี่น้องทั้งญาติทั้งเต้โอ้ย
อืม
โปดหมดเฮ ดีนับกล้าบ้านลุงบ้างด้วย ได้จักร้อยนี่ เออได้จักสิบ ยอดดอกลอย เบิ้งพี่น้องลุกแต่เช้านี่แต่ผู้ อ้อมโทมดทีบ กอดผู้ เบิ้ง ปกตินะลุกได้ทำนี่ครึ่ง บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเอ้ยแบบนี้ กล้าบ่พอหนา สาเหตุนี้พอกล้ามันเต้พี่น้องเอ้ยเข้าเต้ จะให้น้องนุชมามาดซอยพี่น้องเอ้ย นับด้วยนุ่น ไปด้านไปเบิ้งน้องนุ่นนับให้ป้าหลุงเบิ้งแน่ได้จักซีบ เอ็ดจุ่มละซิบเด้อนุ่นเด้อ
นี่อยากมาโชว์นี่ดู มาโชว์ดูซีน่ะ
เออเป็นไง นับแล้วจุ่มนั่นน่ะ
นับเบิ้งก็
หกสิบเออจะทำอะไร
อยู่นั่นหกสิบ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
นับดีๆ
เฮ้ยสามสิบหก
หกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ เก้าสิบหก
ไปพวกเอาซี่มาที่ไปเจอ เป็นร้อย เฮ้ยเฮ้ย ลูกก้ามันเมื่อได้ก้าร้อยด้วย
ร้อย
เธอไม่ที่จะจะไม่ป่า
ได้ร้อยเดียวพี่น้องเอ้ยลงมันมือ
อีเด่นนี่นะเบิ้งโน่นนี่จริง
สอง สี่ สอง หก แปด ได้
พามาเด้อเคแต่แอกห้องคามืดตื้อตาได้ปะนี่
ร้อยสิบละ
เออมืดเด้อ
สอง
เจ็บเบิดกระดูกสันหลัง
แปด
เจ็บหมดแอวก้มมัดข้า
ร้อยจะเอา
เออเหรอต่อ อ่ะดีต่อ
แปด
เหรอว่าต่อ
จะจักโมงไหมเอ็มแอคอาร์
ห้าโมงเลยนะ
ได้สาวครับ
กาตีนี่รอ มัดแล้วนี่ก็พากันเหมือ
ต่อนี่ก็เก่ง
โลตะมดจังไรนู่น
ร้อยสามร้อย
เราสามารถ พี่น้องเอ้ยเมื่อยนะ
ร้อยสามสิบสามสิบปลาย
ร้อยสามสิบ ลกเบิดมือพี่น้องเอ้ย กล้ามีพอหนาแท้ๆคอยเบิ่ง เนาะ
กาสั้นสั้น
กล้ามโปดพี่น้องเอ้ยหยาบหยาบ
นั่นละโบโบด
เจ็บหมดแห้ว
สามสิบปลายโบด โบดหนามีโบดคอยว่าเกิดมันยาก
จังแล้วฮะลก มันหยาบมันไม่ได้โปดมันหยาบ
ยากปีเราดึงนะ
อืม คำว่ามันสูงแน่สลกม้อนหยาบจ้ะอันนี้ปาเต้อีเนาะ พี่น้องเอ้ย
ตัวไม่เห็นมันอันน่าจะดี
อาตอนนั้นก็พักพี่พักน้องไว้สันนี่เด้อจ้าพี่น้องสิพามัดนี่แล้วแล้วก็สิพากันเหม่อเด้อพี่น้องเพราะว่านี่ก็ใกล้สิค่ำเลย ก็ขอมกขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี ได้ที่หักเพลงที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวเป้เลยจ้าพี่น้องท่านั้นก็พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเบิร์ดสุขุสุขนเลยจ้าพี่น้องไปแล้วสบายดี
สบายดี สบาย
บายบายบาย